เก็บไหมเก็บไหม เฮ้ย มึงหัวใหญ่ๆเก็บไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิลงคลิปนี้กะ เศร้าละ โอ้ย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  หอยจูบเก็บหอยจูบก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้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  หอยจูบ เก็บหอยจูบก้องโกก้องกล้วยอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เห็นตาหนายป่ะ โอ้ย เก็บหอยจูบ เดี๋ยวโทรศัพท์ไปไว้ก่อนพี่น้อง บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก มันนั่น มันสิล่ม โอ้ยเก็บหอยจูบแล้วก็ เมื่อยพี่น้องอ้ายบรรยากาศก่อน เบิ่ง หอยจูบหลายขนาดเลยยังวะ สิเก็บไปนี่เก็บไปได้หลายเพราะว่า เบิ่งนี่ให้ปลาพี่ ข้างหลายคักพี่ เฮ้ยเพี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 ย เก็บฮอดดีแต่พี่สะออนหลายพี่น้องเลย หอยจูบ เบิ่ง หอยจูบ ตรงนี้น้ำมันบ่ทางทางนี้น้ำบ่ไหล หลายอยู่ หัวหน่อยหัวใหญ่ มันออกมาทำไง เออแดดก็ฮ้อนแล้วพี่น้องเลย โอ้โอ้โอ้ แดดฮ้อน แดดออกแล้วบัดนี้เก็บตรงนี้ก็สิได้ปั้นกลับบ้านแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ลงไปเก็บอีกแต่ว่า ลงไปเก็บอีกอะ ขึ้นมาหายใจ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหอยจูบหอยจูบบางเงาขาลงยำเลยเด้ ขาลงยำหน้าเพิ่นเลยพี่น้อง นึกไร หอยจูบเลยไหม โอ้โอ้โอ้ มันหัวเข้าก็เปื้อนขี้ดินเลยขี้ตม ไปต้องเปื้อนเลย เปื้อนแล้วก็ไปล้างเอาพี่น้องเลย งมหอยจูบกันโอ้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  โอ้ยหอยจูบหอยจูบหอยจูบ มือหนึ่งก็ถือกล่องไว้อยากมีคนทายให้เด้ โอ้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  ได้บักหลายหนึ่งได้หอยจูบเนี่ย โอ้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 ย ที่จริงบ่เอาขาลงเด้ อ่อนหอยจูบ อ่อนหอยจูบพี่น้องเอ้ยหอยจูบมันหลายเจ้าของกงโกกงโกย กงโกกงโกยพี่น้อง เก็บหอยจูบพี่น้องเลย เอาไปเลี้ยงพี่น้องหัวติดทิ่มลงไปหาหอยจูบเลย โอ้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  โอ้ทั้งเก็บไปทั้งปล่อยปล่อยลง โอ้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  โอ้ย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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ พี่น้องเลยโอ้โอ้โอ้ โอ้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 ตาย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  มันมันลม มันอยากลมนิดนึง โอ้โอ้มันหลายแต่นี่ หอยจูบมันหลายแท้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิได้ล้างหมดละ ล้างหมด สวนหอยจูบ ปิดกล้องกันพี่น้อง สวนหอยจูบ โอ้ย
เอาอย่างนี้ เดี๋ยว มันเป็นวิดีโอติ